สถานที่พักใจที่มากี่ครั้งก็ไม่มีเบื่อ ที่นี่มีทั้งคาเฟ่เก๋ๆ ทะเลสวยๆ ที่พัก feel ดีริมทะเล และนี่คือทริประยอง-จัน 2 วัน หนึ่งคืน พอมาถึงระยองเราก็ตรงมาที่ร้านนี้เลย Cherocco beach club คาเฟ่และร้านอาหารเปิดใหม่ติดทะเล ที่มีทั้งโซน indoor และ outdoor ตัวร้านเนี่ยเขาตกแต่งสไตล์มินิมอลเน้นใช้โทนสีสว่าง ส่วนเมนูอาหารก็จะเน้นไปทางอาหารทะเลรสชาติจัดจ้าน แล้วก็ยังมีเมนูของหวานมีทั้งเค้กและเครื่องดื่มหลากหลายเมนู ไม่แค่นั้นนะที่นี่มุมถ่ายรูปเขาเยอะมากๆ แถมแสงสวยสุดๆ รับรองว่าสายถ่ายรูปเนี่ยต้องถูกใจแน่นอน ขับรถต่อมาอีกประมาณ สามสิบ นาทีเราก็แวะเช็คอินกันที่อุทยานเขาแหลมหญ้า ตอนนี้เนี่ยเขามีจุดชมวิวเปิดใหม่ที่เป็นสกายวอล์กให้เดินเล่นกันชิลๆ ปกติวิวของที่นี่เนี่ยก็สวยอยู่แล้วใช่ไหม พอมีสกายวอล์กเข้ามาเสริมทับทำให้บรรยากาศรอบๆดูแปลกตา และได้เพิ่มมุมถ่ายรูปเข้าไปอีกมุมบอกเลยว่าวิวดีแสงสวยช่ำ ขับรถต่อมากันอีกสักพักก็จะถึงที่พักของเราแล้ว แต่ก่อนที่จะเข้าไปเช็คอินเนี่ยเราขอแวะกินข้าวกันที่มาลดีวาน่าคาเฟ่ คาเฟ่เปิดใหม่ที่ตั้งอยู่ในบริเวณของที่พักอย่าง Maldives Beach Resort บอกเลยว่าแค่ดีไซน์ก็เก๋สุดๆแล้วให้ feel ยุโรปหน่อยๆ แต่พอเปิดเข้ามาในร้านเนี่ยรู้สึกร่มรื่น มีกลิ่นอายความเป็น tropical แถมที่นี่เขามีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะมาก ในส่วนของเมนูอาหารเนี่ยก็จะเป็นอาหารญี่ปุ่นฟิวชั่นที่ผ่านการสร้างสรรค์เมนูโดยเชฟมืออาชีพ แต่ละเมนูคือจัดจานได้น่ากินแถมรสชาติกลมกล่อมมากๆ นอกจากนี้เนี่ยเขายังมีเครื่องดื่มและของหวานให้เลือกกันอีกหลากหลายเมนูเลย ใครที่สนใจมาลองกันได้นะ เพราะว่าเขาเปิดตั้งแต่ เก้าโมงจนถึง หกโมงเย็นเลย ถึงเวลาเช็คอินห้องพักกันแล้ว คืนนี้เรานอนกันที่ Maldives Beach Resort ที่พักหรูติดริมทะเล เขาเพิ่งเปิดโซนห้องพักใหม่อย่างห้อง Panoramic Sea View Suite ภายในห้องพักจะให้ความรู้สึกชิลๆ ตกแต่งสไตล์ tropical เรียบๆ เน้นใช้สีโทนอ่อนให้ดูสบายตา แถมจากระเบียงห้องพักเนี่ยสามารถมองเห็นวิวของทะเลได้แบบพาโนรามาเลย และก็มีไฮไลท์อย่างอ่างกลางห้องให้นอนแช่มองวิวทะเลเพลินๆอีกด้วย หรือใครยังแช่น้ำไม่จุใจ เขาก็มีสระว่ายน้ำส่วนกลางติดทะเลไว้ให้บริการอีกด้วยนะ ในส่วนของมื้อเย็นก็ไม่ได้ไปไหนไกล เพราะว่าทางที่พักเนี่ยเขามีร้านอาหารในบริเวณของที่พักเลย อย่างร้าน The White Box ไว้ให้บริการเป็นร้านอาหารริมทะเลที่บอกเลยว่า feel ดีสุดๆ เมนูอาหารก็หลากหลายมากๆ โดยเฉพาะใครสายซีฟู้ดเนี่ยถูกใจแน่นอน และในทุกๆวันเสาร์ก็จะมีโชว์สุดพิเศษอย่างโชว์กระบองไฟที่เริ่มตั้งแต่หนึ่งทุ่มห้าสิบไปจนถึงสองทุ่มครึ่งให้ได้ชมความอลังการที่มีการแสดงหลากหลายโชว์ แถมยังสามารถมีส่วนร่วมในโชว์หรือถ่ายรูปคู่กับเปลวไฟสวยๆได้อีกด้วยนะ เริ่มต้นเช้าวันที่สองกันด้วยอาหารเช้าแบบจัดเต็มกับลายอาหารบุฟเฟ่ของทางที่พัก ไม่ว่าจะเป็นอาหารไทย เซต breakfast ซูชิ ขนมปัง ผลไม้ และเครื่องดื่มต่างๆ ที่ให้เลือกตักกันได้แบบไม่อั้น พอเช็คเอาท์เรียบร้อยก็ขับรถออกมากันต่อแถวแหลมสิงห์เพื่อแวะกินข้าวเที่ยงกันที่ครัวอริสา ร้านอาหารบรรยากาศดีริมน้ำ ลมพัดเย็นๆกับโซนที่นั่งใต้ร่มไม้ เมนูอาหารของที่นี่จะเน้นเป็นอาหารทะเลสดๆที่ตัวใหญ่เนื้อแน่นไม่ว่าจะเป็นกุ้ง ปู กั้ง หอย จัดมาให้เลือกกันแบบเต็มๆ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งร้านที่ใครมาจันทบุรีไม่ควรพลาดเลย มาต่อกันที่จุดชมวิวทะเลบ้านหัวแหลม ไฮไลท์ของที่นี่ก็คือเจดีย์องค์สีขาวบนโขดหินกลางน้ำที่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าเจดีย์บ้านหัวแหลมมีอายุกว่า สองร้อย ปี ซึ่งเป็นที่เคารพสักการะของชาวประมงในสมัยก่อน เพราะการออกเรือแต่ละครั้งเนี่ยค่อนข้างอันตราย หลายๆคนจึงมาขอพรให้ปลอดภัยไร้อุปสรรค และมาปิดทริปกันที่เลเกลือคาเฟ่ คาเฟ่วิวนาเกลือที่มองเห็นวิวได้แบบพาโนรามา ตัวร้านตกแต่งสไตล์โมเดิร์นที่เน้นใช้โทนสีขาว และมีกระจกรอบร้านทำให้รู้สึกโปร่งโล่งนั่งกันได้ชิลๆเลย นอกจากนี้รอบๆตัวร้านเขาก็ยังจัดเซตมุมไว้ให้ถ่ายรูปอีกเพียบ เรียกว่ามาร้านนี้เนี่ยได้รูปกลับไปลงโซเชียลกันแน่นอน จบไปแล้วกับทริประยอง-จัน สองวัน หนึ่งคืน ที่บอกเลยว่าเหมาะกับคนที่อยากพักผ่อนเที่ยวชิลๆปล่อยใจไปกับธรรมชาติสุดๆ แถมขับรถจากกรุงเทพไม่ไกลมาก ใครพร้อมแล้วเก็บกระเป๋าแล้วสตาร์ทรถออกไปเที่ยวกันได้เลย และครั้งหน้าเราจะพาทุกคนไปกินไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe tripgether เพื่อไม่ให้พลาดทริปดีๆแบบนี้กันนะคะ